อ่ะมากันที่วงนี้นะครับ aespa นะครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีคอนเซปต์เป็นอวตารแบบ AI นะครับสุดล้ำเลยนะฮะเป็นศิลปินใหม่ของทางค่าย SM Entertainment ล่าสุดนะครับก็มีการประกาศชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว โดยแฟนคลับของวงเนี่ยจะใช้ชื่อว่า My นะฮะซึ่งนำมาจาก The most precious friend นะครับหรือว่าแปลความหมายง่ายๆเลยเพื่อนที่ล้ำค่าที่สุดนะครับในค วานกานะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่สมาชิกอวตารของวงนี้เนี่ยอาศัยอยู่ครับ
โดยทาง SM เผยว่าเพราะแฟน ๆ ถือเป็นเพื่อนที่ล้ำค่าของ aespa ทาง SM ก็เลยตั้งชื่อแฟนคลับของวงว่า My โดยการเผยชื่อแฟนคลับของ aespa ในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการต้อนรับการเดบิวต์ของ 4 สมาชิกสาวที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลเปิดตัวเพลง Black Mamba ออกมานี้นี่เอง เออดูอวตารมากเลยอะฉากเฉิกเลยดูแบบจินตนาการ
ใช่ใช่ แต่ก็เหมาะกับรูปลักษณ์เขานะ
อ่ะถูกอือหือ
เนอะนะฮะ